สวัสดีครับ ผมจะมาทำการรีวิวรูบิกนะครับ นั่นคือ X MAN Tornado เวอร์ชัน สอง เอ็ม ครับ ไปดูกันเลย โอเคครับ อย่างแรกเรามาดูที่ตัวกล่องก่อนดีกว่าครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ โอเคครับ ก็ตัวกล่องนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะครับ นี่ครับภายในตัวกล่องนะครับ ก็อย่างแรกครับ อ่ะ ทางนี้แล้วกัน ทางซ้ายนะครับก็จะเป็นกล่องเอาไว้เก็บตัวลูกนะครับ ส่วนทางขวานะครับ เยอะมากๆนะครับ ก็จะให้ตัวปรับแกนนะครับ สองครับ ถุงผ้าครับ สามครับ การ์ด สี่ ผ้าไว้เช็ดลูก ห้า คู่มือการปรับแต่งลูก หก คู่มือการเล่นรูบิกครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับ มาดูที่ข้อมูลตัวลูกกันดีกว่าครับ อ่ะ ขอ ขอบอกกันกันนะครับ ว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ผม เอ่อ ต้อง set up ดีพอสมควรนะ พร้อมกับ เอ่อ เล่นไปพอสมควรนะ ไม่งั้นมันจะมีข้อติเยอะเกินไปนะ ตอนแรกคือแบบไม่ค่อยโอเคกับลูก ลูกนี้ตอนแรกนะ ตอนแรกนะ ไม่ค่อยโอเคเลยอะ มันรู้สึกแย่ๆในหลาย หลายๆเรื่องนะครับ แต่ตอนนี้มันก็ดีขึ้นมากครับ มันคล้ายๆกับ X MAN Fair นะครับ ของ สองคูณสอง อะนะครับ นี่นะครับ X MAN Fair เนี่ยที่ผมบอกมาคล้ายๆตัว สองคูณสอง ก็คือมันเป็นลูกที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ set up แบบให้ตรงใจเราอะ มันจะยังไงเดีย คือมันไม่ใช่รุ่นที่แบบได้มาแล้วดีเลยอะสำหรับผมนะ คือมันต้องไป set up ก่อนแล้วไปปรับตัวก่อน พอเรา มันเข้ากับเรา มันก็จะดีมากๆนะครับ รุ่น รุ่นของ X-Man เนี่ย เนี่ยนะครับ ซึ่ง สามคูณสาม ก็เช่นเดียว สองคูณสอง ครับ มันไม่ใช่รุ่นแบบมาจากโรงงานแล้วดีเลยอะ ซึ่งตอนแรกผมบอกเป็นรุ่นที่ lock up เยอะมากๆนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวก่อนเข้าตรงนั้นเรามาดูรายละเอียดตรงอื่นก่อนดีกว่า โอเคครับ เรามาดูที่รายละเอียดเรื่องแรกก็คือข้อมูลของตัวลูกภายนอกนะครับ ก็คือตัวลูกเนี่ยมาที่ขนาด ห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับผม ถือว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ กระชับมือนะครับ มันไม่ได้แบบว่าใหญ่แบบคือมันไม่ใช่ไซส์ปกตินะครับ คือไซส์ปกติจะอยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับ หรือไม่ก็ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับ อันนี้ก็จะเล็กกว่ารุ่นทั่วไปนิดนึงนะครับผม คือถามว่าส่งผลต่อการเล่นไหม มันก็ต้องใช้ในในเวลาในการปรับตัวนิดนึงนะครับ แต่คือผมเล่น ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม มาแล้วไงที่ขนาด ห้าสิบห้า เท่ากันนะครับ ก็คือเลยไม่ค่อยมีเรื่องปรับตัวเท่าไหร่นะครับ และรุ่นนี้นะครับ มาที่น้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กรัมนะครับผม ถือว่าน้ำหนักค่อนข้างดีเลยนะ คือมันค่อนข้างที่จะเบาเลยนะ เจ็ดสิบสอง นี่มันจะแตะ หกสิบ อยู่แล้วนะครับ ซึ่งในตลาดเนี่ย หกสิบ ก็มีอยู่แบรนด์เดียวก็คือครับแกนนะครับ อีเลฟเว่น เอ็ม Pro นะครับผม ที่เหลือก็ เจ็ดสิบ หมดเลยครับ อันนี้ก็ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบ ต้นๆจะลง หกสิบ อยู่แล้ว ก็ถือว่าน้ำหนักทำได้ดีมากๆนะครับผม พร้อมกับพลาสติกนะครับ รุ่นนี้ครับพลาสติกภายนอกครับเป็นแบบมันนะครับ แบบเนี่ยมันวาวนะครับ มันจะไม่ใช่แบบด้านนะครับ เลยการจับนะครับ ค่อนข้างที่จะถนัดมือเป็นอย่างมากเลยนะ มันจะติดมือนะครับ แบบมันเนี่ย แล้วก็นะครับ ที่เฉดสีนะครับ เฉดสี X-Man ไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะครับ ก็เหลืองขาวครับ ตัดอย่างชัดเจนครับ น้ำเงินเขียวผมชอบมากๆครับ มันตัดกันสวยมากๆ แดงส้มก็สวยครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ข้างในครับเป็นแบบสีดำนะครับ เหมือนตัวสองคูณสองเป๊ะเลยนะครับ ก็เป็นสีดำนะครับ ทำให้มองลูกตัดกันอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม โอเคครับ นี่ก็คือข้อมูลภายนอกของตัวลูกนะครับ ไปดูเรื่องอื่นกันดีกว่าครับ โอเคครับ มาดูที่อีกเรื่องก็คือเรื่องของ cutting นะครับ รุ่นนี้ครับ cutting อาจจะไม่ค่อยเป็นที่พอใจหลายๆคนนะครับ รวมถึงผมด้วยนะ รุ่นนี้ครับ cut ที่ สี่สิบห้า องศานะครับ สามารถ cut ได้ครับ ผมบอกก่อนนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ cut ได้เท่าผมด้วยนะครับ คืนนี้อย่างที่บอกบอกครับผมไป set up มาแล้วก็เล่นมาพอสมควรนะครับ ดังนั้นมันอาจจะเยอะกว่าบางคนก็ได้นะครับ ก็อันนี้ครับ สี่สิบห้า cut ได้แล้ว แล้วถ้าเลยไปอีกก็มันจะออกแรงมากพอสมควรแล้ว ถ้าไปตำแหน่งสูงสุดเลยเนี่ย ก็อย่างที่เห็นครับ cut ไม่ได้นะครับ มันจะเลย สี่สิบห้า องศาได้นิดเดียวนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ส่วน reverse นะครับ ได้ประมาณตรงนี้ครับ เท่านี้นะครับ ไม่สูงสุดนะ สูงสุดก็จะเป็นเส้นตรงนี้ไหมครับ มันจะไม่สามารถ cut ลงมาได้ครับ มันจะได้แค่นี้เองนะ มันจะน้อยกว่ารุ่นทั่วไปนะครับ หลายๆรุ่นเลย เนี่ยครับ ก็อย่างที่เห็นครับ รุ่นอื่นก็จะ cut ได้อย่าง easy เลยครับ สบายๆครับ แต่ X-Man ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ มันจะได้แค่นี้นะครับ มันจะน้อยกว่านะ ก็มันก็มีส่งผลต่อการเล่นนิดหน่อยนะครับ ไปดูที่เรื่องต่อไปดีกว่าครับ เรื่องต่อไปครับ เรื่องแม่เหล็กและการปรับแต่งนะครับผม ก็รุ่นนี้ครับ ผมขอชื่นชมในการปรับแต่งนะครับ คือดีมากๆ ดีแบบดีจริงๆนะครับ นะครับ เรามาดูที่การปรับแต่งก่อนแล้วกันครับ ของแกนกลางนะครับ ก็ครับการแกะครับ คล้ายๆกับ Thundercap เวอร์ชันสองนะครับ ต้องแกะออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วเราค่อยเปิดฝานะ นี่นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมขอเก็บอันนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ มันจะมีตัวเลขอยู่นะครับ ถ้าใครไม่เห็นเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้แล้วกันนะครับ แต่อันนี้ก็น่าจะพอเห็นแล้วแหละ เห็นหรือเปล่าครับ มันจะมีตัวเลขทั้งวงในทั้งวงนอกครับ อันนี้ตัวนี้ครับ อันเล็กครับ ที่เป็นจุดๆเล็กๆด้านในครับ กับที่เป็นตัวเลขล้อมรอบนะครับ อีกห้าตัวเลขนะครับ เห็นหรือเปล่า ก็แต่ละตัวเลขไว้ทำอะไรครับอ่าผมจะบอกก่อนตัวเลขรอบนอกนะครับ มันคือตัวเลขที่บอกความตึงของสปริงนั่นเองนะครับว่าความตึงระดับไหนครับ ซึ่งหมายเลขหนึ่งครับคือความตึง ความตึงที่น้อยที่สุดนะครับก็คือจะเป็นคือความยืดหยุ่นมันจะสูงนั่นเองนะครับผมส่วนหมายเลขห้าก็จะเป็นแบบมีความตึงมากๆความตึงมากมันจะส่งผลให้แบบลูกมีความเด้งมีความแข็งนั่นเองนะครับ ส่วนหมายเลขหนึ่งก็มันจะยืดหยุ่นนะครับการบิดก็จะรู้สึกสบายกว่านะครับ ส่วน อ่าเลขวงในอ่ะที่เป็นวงกลมอย่างเงี้ยครับที่มีเลขข้างในนะครับวงในนะครับก็ อันนี้จะเป็นบอกระยะห่างของสปริงนะครับ ก็คือเลขยิ่งน้อยนะครับระยะห่างก็ยิ่งมากนั่นเองครับก็คือจะยิ่งหลวมนั่นเองนะครับก็คือหมายเลขหนึ่งจะหลวมที่สุดนั่นเองนะครับหมายเลขห้าก็จะแน่นที่สุดนะครับ ก็การปรับก็ง่ายๆเลยนะครับ อ่ะอันนี้ครับเราต้องทำการเปลี่ยนหัวกันนะครับการเปลี่ยนก็ง่ายๆครับ มันสามารถถอดได้จากด้านล่างนะครับผม นี่ครับเราจะใช้หัวที่เป็นรูปตัวนี้นะครับ รูปหัวสองแฉกนะครับ อ่าแล้วก็อันเก่าเก็บไปก่อนนะครับการเก็บไม่ต้องห่วงว่าจะหลุดนะครับมันจะมีแม่เหล็กอยู่นะครับ จากนั้นครับเราก็ทำการใส่หัวลงไปครับแบบนี้ ใช่เลยครับแม่เหล็กผมหลุดครับ แม่เหล็กตัวแกนกลางผมหลุดนะครับผมทำหล่นเมื่อกี้นะครับหลุด ก็ใช้ระมัดระวังกันด้วยนะครับอย่าให้นี่หล่นบ่อยนะครับเนี่ยมันจะไม่ดูดกันนะครับ ก็นี่ครับปรับง่ายๆครับคือเราจะเห็นป่ะ เลขวงในอ่ะมันจะมันจะเป็นรูใช่ป่ะแล้วให้เราทำการเจาะรูลงไปครับ มันสามารถบิดได้สองทางครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตามเข็มนะครับหรือก็ไม่ก็ทวนเข็มนะครับ แต่ มันจะปรับไม่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อ่ะอย่างแรกครับการ อ่ะเห็นไหมเอ่ย อ่ะ โอเคครับน่าจะเห็นแล้วนะครับการตามแรกคือแบบตามเข็มนาฬิกาครับอย่างนี้นะครับตามเข็มนาฬิกาคือจองไปตามเข็มนะครับ มันจะเป็นการหมุนนะครับวงนอกนั่นเองครับ เห็นป่ะครับมันจะเป็นการหมุนวงนอกนะครับผม ก็วงนอกครับก็คือปรับความตึงของสปริงถูกไหมครับ ก็นี่ครับปรับความตึงครับ แล้วจะดูได้ไงว่าตอนนี้อยู่ระดับที่เท่าไหร่ครับมันจะมีตรงฝาครับจะมีรูอยู่นะครับ มันจะเป็นรูเว้าอยู่นะครับซึ่งจะเขาจะเจาะรูไว้นะครับเห็นป่ะตรงเนี้ย เห็นป่ะตรงนี้นะครับ เขาจะเจาะรูไว้นะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ย อ่ะถ้าถ้าคนมีก็น่าจะเห็นนะมันจะเขาจะเจาะรูไว้ตรงฝานะครับ นะครับผมเขาจะเจาะรูไว้อืม แล้วก็เลื่อนเลขเนี่ยหมุนเลขไปตามเข็มเนี่ยให้เลขไปตรงที่เขาเจาะรูไว้นะผมเจาะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นะครับตอนนี้เลขสองก็ชี้อยู่ตรงที่เจาะรูก็คือความแน่นอยู่ระดับสองนะครับเออความตึงอยู่ระดับสองนะครับอันนี้ก็หมุนไปอีกความตึงก็อยู่ระดับสามแล้ว อันนี้ก็สี่ห้า ห้าก็คืออะไรครับความตึงแน่นที่สุดนั่นเองครับแต่ว่าผมไม่ชอบนะครับผมชอบความตึงที่ แบบผมชอบแบบยืดหยุ่นที่สุดนะครับ ก็เลยปรับไปที่หนึ่งนะครับผม อ่ะ แล้วทีนี้เราลองเปลี่ยนเป็น ทวนเข็มดูครับ ทวนเข็มครับ มันก็จะเป็นการหมุนแค่วงในนะครับผม เห็นปะ มันจะหมุนแค่วงในนะครับ วงนอกก็อยู่ที่เดิมครับ ก็หมุนวงในครับ ก็ไอตัวรูเนี่ย ตัวรูเล็กๆแล้วเนี่ยนะครับ เห็นหรือเปล่า รูเล็กๆเนี่ยที่เราเจาะลงไปเนี่ย มันจะเปลี่ยนตัวเลขนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นครับ มันอยู่ที่ เลขเลขสี่นะครับ แล้วก็ทำการเจาะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็อย่างที่บอกครับ วงในคืออะไร คือระยะห่างของสปริงหรือระยะยืดก็คือความแน่นหลวมนั่นเองนะครับ หมายเลขหนึ่งคือหลวมที่สุด หมายเลขห้าคือแน่นที่สุดนะครับ ตอนนี้อยู่หมายเลขห้าก็คือแน่นที่สุดนั่นเองนะครับ มันจะ แน่นๆนะครับ ผมใครชอบแบบมั่นคงมั่นคงก็เอาแบบแน่นๆก็ได้ครับ แต่ผมนะครับไม่ชอบ คือผมชอบแบบลูกลื่นๆเร็วๆนะครับ เลยปรับไว้ที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม นี่ครับผม เท่านี้เองครับ นี่ก็คือการปรับแต่งนะครับ คือมันปรับง่ายมากๆนะครับ ง่ายมากจริงๆครับ แค่เจาะลงไปแล้วก็บิดตามเข็มทวนเข็มแค่นี้เองครับ แล้วเราก็ไม่ต้องนับด้วยว่าเท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว คือมันมีเลขบอกนั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าการปรับแต่งค่อนข้างที่จะ perfect เลยนะ การปิดฝากลับก็แนะนำให้ดูนะครับ มันจะมีล็อกของมันครับ ก็ดูให้ดีๆกันด้วยนะครับ อ่า เรื่องต่อไปครับ คือเรื่องของแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กก็สามารถปรับแต่งได้เช่นเดียวกันนะครับ การปรับแต่งแม่เหล็กก็เราต้องเปลี่ยนหัวเหมือนกันครับ อันนี้หัวสำหรับปรับแกนนะครับ หัวสำหรับปรับแม่เหล็ก เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวปากแบนนะครับผม โอเคครับ เราก็เก็บอันนี้เข้าไปก่อน โอเคครับ พอเราเปลี่ยนหัวแล้วเนี่ย เรามาดูครับ แม่เหล็กเราสามารถปรับแต่งยังไงได้บ้าง อ่า เดี๋ยวผมแกะออกมาเลยแล้วกันนะครับ แต่มือผมก็จะเปื้อนหน่อยนะครับ มันจะมีผมลูบด้วยอังสตอมนะ เดี๋ยวผมบอกแล้วกันนะค่า setup ผมเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ย น่าจะเห็นนะครับ อ่า เรามาดูกัน ก็การปรับแม่เหล็กก็ง่ายๆครับ มันจะมี เห็นป่ะ มันจะมีตัวอักษรอยู่ครับ ทางขวานะครับ จะเป็นเลขบวกตัวบวกนะครับ ส่วนทางซ้ายจะเป็นตัวลบนะครับ แล้วก็มีจุดสามจุดอยู่ระหว่างบวกกับลบนะครับ ก็มีทั้งหมดห้าแบบครับ บวกก็ง่ายๆเลยครับ บวกก็คือแม่เหล็กแรงแรงสุดนะครับ ลบก็คือแม่เหล็กเบาที่สุดนะครับ และส่วนจุดตรงกลางก็คือมันจะไล่ระดับไปจากลบไปบวกนะครับ ก็ตอนนี้ครับผมชี้ ระดับที่สองนะครับ ก็คือเกือบหลวมเกือบแม่เหล็กเกือบเบาที่สุดนั่นเองนะครับ การปรับก็ง่ายๆครับ แค่จิ้มลงไปครับ ตรงในช่องครับ จิ้มลงไป แล้วก็บิดครับตามความแรงที่เราต้องการครับ แล้วก็บิดไป นี่ครับผม นี่ตอนนี้ก็อยู่แรงสุดแล้ว ก็เจาะไปใหม่ ถ้าการเบากว่าเดิมก็บิดลงมาหนึ่งล็อก ถ้าการเบากว่าเดิมก็บิดลงมาอีกล็อก นะครับผม ถ้าการเบาอีกก็บิดมาทางซ้ายอีกล็อก แค่นี้เองครับผม การปรับง่ายๆแบบง่ายมากๆเลยนะครับ แค่นี้เองครับ ก็การปรับนะครับ ปรับได้แค่ที่ edge เท่านั้นนะครับ ชิ้น edge นะครับ ชิ้น corner ไม่สามารถปรับได้นะครับ ก็พูดง่ายๆเลยครับ ใครที่เคยดูปรับของ MoYu มาแล้วก็ปรับแบบเดียวกันเป๊ะเลยครับ ขั้นก็เท่ากันเลยครับ เหมือนกันเลยครับ แต่ MoYu มันจะบิดรอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ อันนี้มันจะต้องบิดแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ จะบิด ไปมาเท่านั้นนะครับ ก็นี้ถือว่าปรับค่อนข้างง่ายครับ อ่านี่คือเรื่องของการปรับแต่งนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเอ่อหลากหลายในการปรับแต่งนะครับ ก็มีที่ตรงกลางนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ถูกไหม เพราะมีวงนอก ห้า นะครับ วงใน ห้า ก็เป็น ยี่สิบห้า นะครับ พอก็ปรับแม่เหล็กได้อีก ห้า นะครับ ก็ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รูปแบบนะครับผม ถือว่า เยอะมากๆนะครับ แต่สำหรับผมนะ ผมต้องปรับไว้ที่หลวมที่สุดนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ ลูกนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ cutting มันไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับ ดังนั้นผมเลยต้องปรับให้มันค่อนข้างที่จะหลวมนะครับ ไม่งั้น cutting มันจะน้อยนะครับ มันจะทำให้ผมเกิดปัญหาในการเล่นนะครับ เกิดการ lock up ได้นะครับผม โอเคครับ ไปที่เรื่องต่อไปกันดีโอเคครับ เรามาดูที่เรื่องต่อไปครับ คือเรื่องของ feeling นะครับผม เดี๋ยวผมจะบิดนะครับ ก็นะครับ รุ่นนี้ครับ ต้องบอกเลยนะครับ เป็นรุ่นที่มีความนุ่มสูงมากๆครับ แบบนุ่มมากๆ นุ่มจริงๆครับ มันให้ความคล้ายกับแกน สามห้าหก เอ็ม อยู่พอสมควรนะครับ คืออันนี้มันจะนุ่มนะครับ นุ่มมากๆเลย แล้วก็ครับ speed รุ่นนี้ครับ ให้ speed ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ speed ถือว่า เป็นรุ่นที่ลูกหนึ่งที่ถือว่า speed ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม แล้วก็ รุ่นนี้ครับ คือมันมีความเป็น X-Man ในตัวของมันอยู่แล้วก็คืออะไรครับ มันจะค่อนข้าง feel ค่อนข้างที่จะแข็งๆนิดนึงนะ มันจะ เออ ยังไงเดี๋ยว มันค่อนข้างที่จะแข็งๆนะครับ มันจะนุ่มๆ ลื่นๆ แล้ว feel มันจะแข็งๆอ่ะ มันจะไม่เหมือนแบบ รุ่นอื่นๆที่แบบบิดแล้วรู้สึก ยังไงเดี๋ยว สบายๆใช่ป่ะครับ ยืดหยุ่น ยืดหยุ่น อันนี้ต่อให้เราปรับยืดหยุ่นยังไงแล้ว มันก็จะรู้สึก แข็งอยู่ดีครับ ก็ถึงที่ผมบอกผมปรับทุกอย่างให้มันหลวมที่สุดนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันมีความแข็ง แบบสูงพอสมควรนะครับผม ซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ เรื่องตรงนี้คือมันเป็น feeling ที่แบบ คือ feeling มันดีครับ แต่มันมีความแข็ง มากไปหน่อยอ่ะ แล้วแต่คนนะครับ แต่ความแข็งนี้นะครับ มันจะทำให้แบบ บิดแบบยังไง มีบางครั้งอาจทำให้เราเกิดการ lock up ได้นะครับ แล้วก็ แต่ว่ามันก็ทำให้เราสึกมั่นคงได้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันทั้งนุ่มทั้ง speed สูงนะครับ แต่ถ้าเรามีความแข็งเข้ามาเนี่ย มันจะรู้สึกแบบว่ามั่นคงนะครับผม ก็รุ่นนี้มันจะบิดแล้วไม่ค่อยเละเลย มันจะเข้ามือมากๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ผมจะบอกเรื่องการปรับแต่งของผมด้วยนะครับ เผื่อบางคนอยากแบบ รู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ ก็ผมปรับทุกอย่างอย่างที่เห็นครับ หลวมสุดแม่เหล็กเกือบ เกือบเออเกือบเบาสุดนะครับผม แล้วก็ lube ด้วยอังสตอมนะครับ Dignitas Gravitas แล้วก็บวก ดี เอ็ม สามสิบเจ็ด ลงไปครับ ซึ่งตอนแรกนะครับเขาให้น้ำยามาเยอะมากๆครับ แบบเต็มเลยอะอย่างที่เคยเห็นใน unbox นะครับ คือมันแบบเต็มมือแบบเต็มลูกไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ไม่รู้สึกรู้สึกว่าลูกนี้มันไม่โอเคเลยอะมันไม่มีความโอเคเลยนะ feeling ก็ไม่โอเค เลยนะครับ แล้วก็มีการ lock up cutting ก็แย่นะครับ เลยผมต้องไป lube ด้วย อังสตอมนะครับทำให้ feeling มันดีขึ้นนะครับพร้อมกับ cutting ที่ดีขึ้นนะครับทำให้มันดีขึ้นหลาย ๆ ด้านนะครับผม โอเคครับ เราไปดูที่เรื่องต่อไปดีกว่าครับ เรื่องสุดท้ายครับ คุณภาพในการเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปนะครับ ก็คุณภาพในการเล่นนะครับ ถือว่ายังไงดีครับ ถ้าเราปรับตัวได้มันจะดีมากๆครับ แต่ถ้าคุณยังแบบปรับตัวไม่ได้ผมบอกเลยว่า ตอนแรกคือตอนที่ผมยังปรับตัวไม่ได้ ผมค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหมันแย่มากครับ แบบ lock up เยอะมาก คืออย่างที่บอกครับหนึ่งแหละ cutting ไม่ดีครับสองครับ feeling ค่อนข้างแข็งครับ ดังนั้นการ lock up แบบเจอบ่อยมากเลยครับ บิดทีก็ติดทีครับ ถึงแม้ว่า feeling มันอาจจะดีมากนะครับผม แต่พอแบบเราไป lube อะไป set up นะครับ บอกเลยครับลูกนี้ต้อง lube ดีๆ set up ดีๆนะครับ พอแบบพอทำดีๆกับมันแล้วอ่ะมันจะเริ่มเข้ามือกับเราครับ ดังนั้นแบบมันจะเริ่มดีมากๆครับ ลูกนี้ต้องให้แบบให้การดูแลกับมันนิดนึงนะครับผม พอพอมันแบบเริ่มเข้ากับเราแล้วเนี่ยมันดีมากๆครับ การ lock up ถามว่ายังมีอยู่ไหม มันก็มีอยู่บ้างครับ แต่คือมันก็ไม่ได้เยอะแล้ว ยังไงครับ มันจะ มันเข้ากับเรามากๆครับ feeling มันดีมากๆครับ feeling ดีมากจริงๆครับ เรื่องการ lock up ก็อาจจะเจอบ้างนะครับ แต่ถ้าเราไปฝึกเรื่อยๆ ปรับตัวดีขึ้นก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้นะครับ ก็รุ่นนี้ครับขอสรุปนะครับ รุ่นนี้มาในราคานะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะประมาณ แปดร้อยสามสิบ บาทนะครับผม หรือไม่ก็ แปดร้อยเก้าสิบ อยู่ในโซนนี้นะครับ ประมาณ แปดร้อย นะครับ กว่าบาท ผมถือว่าทำในราคาที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะ รุ่นนี้ครับ ก็ แนะนำครับให้ไปซื้อเดี๋ยวผมแนบลิงก์นะครับของร้าน Candyspeed เขาไว้ให้นะครับผมก็ถือว่าดีมากๆ ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่แบบ พิจารณาในการเป็นลูก main ได้นะครับผมแต่ถ้าใครบอกก่อนนะแต่ถ้าใครไม่ชอบลูกที่แบบ cutting ไม่ดีหรือ feeling แข็งๆก็ ไม่แนะนำครับยังไงดีครับหรือถ้าอยากลองก็ได้ครับแต่ว่าคุณต้องไป set up ให้ดีในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าใครแบบเป็นสาวกของ qiyi อยู่แล้วนะก็จัดได้เลยครับถือว่าดีเยี่ยม นะครับผม โอเคครับก็สำหรับการรีวิวเจ้านี่ก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ